ใส่ได้เยอะตัวนล่ว่าจีนจับห่อร้องเลยวะร้องวันนี้อ้ใส่ได้หลายตัวดีครับนใส่ไดสบายดีสบายดีครับผมเนาะดาวน์ท้ายสบายดีจีนตุกท่านเลยครับก็มาพบมาผอกับมาอยู่ครับสองเบาเอื้อแกล่าไตอีเดียนะครับพี่น้องเดือนคืบวันนี้เนาะเม้าเอื้อแกล่าไปเบิ้งตู้ยอดเดียนนะพี่น้องอยู่ที่ประเทศไทยเนาะเซิงมาว่าจีนทะเล ข้า,า,า,ะนะาม้าเราพี่น้องก็เลื่อนอ้อขนขอบไปครับต้มเบิ้ลกับฝากก็ไหลก็แช่ก็ติดตาไปได้เลยพี่น้องเ้างเพื่อเป็นกำลังใจในทางซองในทุกเบาวเออื้งาวแต่น้ำเด้อครับนะ้อาแล้วครับพี่น้องโตเป็นการศึกษาเส้นทาเนาะหอมแล้วไปเบิ้งวิธีการสักผาดนะ้วยเนาะว่าจะเป็นองไรพี่น้องหอมแล้วไปเบิ้งกันนี่ก็เป็นเส้นทางเนาะพี่น้องบอลจะไปซักเครื่องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องเนาะว่าประเทศไทยเป็นหนี้ศึซักเครื่องกันจะอะไรเนาะ ได้ยินบ่เออหนึ่งนินแต่ว่ายอดเดียนพี่นนองเนาะแม่โน้อยปาจีนยอดเดียนบอกอไปเบอ่งค้งแรกพี่เนอะเออกระท่งเคยเห็นนาะแบบนี้เนาะคือประเทศไทยนี่พัฒนาอย่างดีเปน้นองเลยค่อยค่อย, <c oughs> อ,ยอันนี้ก็เป็นตะก้าเครื่องพี่นองเนาะตะ้าเครื่องเชาไปซักอันนี้เป็นโดดที่เป็นมาส่งปลาของกี่ อันนี้ือจะเป็นส่วนของหมู่บ้นเนาะบ่แสงเขื่องนเนาะเดี๋ยาไปเบิ่งกันเลยเนาะอันนี้ก็เป็นถนนประเทศไทยเด้อพี่น้องเนาะเป็นซอยบ่าจีนเนี่ยเราเป็นซอยบ่บรรยากาศยามแรงบรรยากาศดีกันเลยพี่น้องเนาะประเทศไทยกับประเทศต่างยังจากประเทศลาวพี่น้องเนาะบรรยากาศเลยก็บ่เนี่คือจะเป็นบ่บรรดาศิลปดเกบ่

thường lạc thường lạc là... lạc lại đi, lạc lạc đi lạc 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 à lạc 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 đi lạc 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 บ่พี่รลอกเลยหอดเด้เนาะที่สักตู้ได้หน่บาจีนเป็นเห็ดชนิดไหนนี่เป็นดีบุกวะอันนี้เครื่องเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งบาจีนเป็นเห็ดเด๋วเห็ดเจไดใส่ได้จยอโตัวเนาะบาจินจับถอดลงได้บ่โตลงเวรนี้โอ้ใส่ได้หลายโตัวดีครับเนาะ tay lại là ai tuổi à chinh tay lên đây tay đây ใส่ที่เีาเล้ใส่เอาออกมาโู้่งจะเอียยางเขาเรียนบ่เห็อฮะเรียนเนี่เรียนบ่เรียนบ่เห็นใส่จัคหวาดอ่ะฮะยีบ่แต่ว่ากันจะทำงานเองบ่มันไม่ได้ใส่ฟองสัขอยังบ่เอาไป่ะเออปใส่แล้ยี่สิบรดว่ อันนี้ก็เตรียมอันนี้มากพี่รองเนาะคงสักฟอกมากใส่เดียนเอาค่ะด,ดีพี่รองตัดสมัยดีรำอ,อันนี้บอนอยังบอนอแซแพบบอ ไม่บริสุาธาก์เลยหอดบ่อสางนาทีบ่สุโมงบ่หอดบอด่อสุโม,มงหนึ่งโอ้ต้องใส่เบ็ดอะไรอย่างเง้เนาะตาสักมีลายตูก้ดีอันนี้เครื่องหยอดเหรียญ40บาทเครื่องหยอดเหรียญ30บาท quá nhỏ tiền đây là tóc bay ít nhất chơi quá chưa chiến tranh chưa chiến Hả? 30 chiến tranh chưa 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 chiến tranh

quan đi điên nó, tô sạc pha giọt điện nó sạc cái thấy, đi đâu nhưng mà thấy cái là tô sạc pha giọt điện nhanh cả nhà mình đấy để... còn một chiếc xe ไห้รับมันสมุนบ่ให้บะไรรับพี่ไยอันนี้คื้ไปดาวหนึ่งซูโมงบ่หนึ่งซูโมงขึ้ไปด้ก่อนเกิดนะบ่อันนี้หนามากเลยอหญ่อกมากเลย anh em bên tủ giọt nào bỏ tủ kinh nào của cái gì bắn giọt điện chắc bà này đang sao mà giọt này vào chín bỏ chắc bà đang sao mà giọt đầy <laughs> bỏ chắc bà đang sao mà giọt đầy chip ba chip ba đó tất cả phải không bỏ đi nó đi อานะบอกีหรอเห็นมันบางคนนะ่ะไปกลับบ้านมาเนีพี่น้องรอถ่ายสักโมงหนึ่งจะมาเอารอถ่าประมาณสักโมงหนึ่งจะมาเอานะนำเป็นมวนหล,งลังรถบล็อสุดยอดดีๆนะสุูยอดเดียน usi. ตัดๆๆ สาบะมาซาบะมาซาบะมากแก้มขาวเห็นว่าสาบะมาอย่งเดี๋ยวไปใช้อันนิ สอยนี่สอยไหมวรสเก่าสอยไหมกรจำหดนะสุดยอดจริงๆอ้เป็นสอยที่เอามาสือสบม่ไม่เหรอวอร์ดิตะ

สิม sí, ีอะไรในมอเตอร์วิเออีนี่ตลางนี่มันอันนับ่มีโดมองเขามาแข่งโดดกันไปเบิ่งวะเว้ยเว้ยไปเรยวโอ้สียดกตอรวะไรหรอมอเตอร์วิสุดยอดสุดยอดาบ่เทียวเนาะก็หลังจากมาแต่ยอดเดียนนะพี่นรอตูสักฟ้าเนาะสุยอดีๆบรรยากาศน้ำแด อันนี้เป็นบรรยากาศน้ำแรงเนะื่อวนะันจันทรเนาะ นาัโลดับเลย

จีนอาวานรไวเดี๋ยวนะโมนี่รูปมีเน่ไสนเห็นสได้เสิร์เข้าไปบ้านเลยไหาจีนสาได้ <muffin initiation> ้อยนี่มันโงติดกันดเยขดเิด้แล้วนี่เหรอม่เชีว่าว่าเราผอาสาวไทยเพราะว่าจะไหหด้เดือจะไมวไดอีกแล้ว เป็นท่างสอดใกันเลยเนาะสองอ้ตัวใหญ่เด้อเลยไซโลสองโลแล้วเนี่ยได้ไหมสองโลพี่ไม,ไ,ไม่ได้หรอจะกลับแล้วหรอหม,มานอยู่วันนี้ เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ e ีนี่เนาะใครที่มีเพียงจำเด้อาถามมากตาสอบก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ผมด้วยนะครับสำหรับ e ีพีนี้ขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบัสด,ดีสบายดีครับบ๊ายบาย